สวัสดีครับทุกคนผมกิตนะครับวันนี้ผมก็มีแรตตาซอยกับที่ทำไอศครีมของเรานะครับผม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 ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องอ่าเอานี้ออกมานะครับแล้วเราก็จะเอาฟันหรือว่ามีดก็ได้นะครับเราจะแกะมันลงไปนะครับโอเคงั้นเราก็ไปแกะกันเลยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับหลังจากเราแกะหรือว่าฉีกทั้งข้างออกแล้วนะครับเราก็จะเอามันมาใส่แม่แบบของเรานะครับเพื่อเราจะทำไอติมแรตตาซอยของเรานะครับซึ่งแรตตาซอยก็ไม่ได้เป็นอ่าสปอนเซอร์ให้เรานะครับโอเคงั้นเราก็ใส่ไปเลยนะครับเราก็ใส่ไปพอประมาณนะครับโอเคใส่ไปอ่าประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับโอเคหลังจากนั้นเราก็ไปใส่ในช่องฟิตตู้เย็นของเรานะครับโอเคไปใส่กันเลยโอเคนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากเราหาช่องฟิตของเราได้แล้วเราก็จะเอานมหรือว่าแลคตาซอยของเราเนี่ยนะครับมามาไว้ตรงนี้นะครับเพื่อจะให้มันทำความเย็นได้เต็มประสิทธิภาพนะครับโอเคงั้นพรุ่งนี้เช้าเราจะมาเจอกันตรงนี้นะครับโอเคงั้นก็ไปเจอกันในพรุ่งนี้เช้านะครับสวัสดีครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะครับตอนเช้าเวลาสิบโมงนะครับไม่รู้ว่าสิบโมงมันจะเช้าหรือว่าอาจะขวายจะอาจะจะสายไม่รู้นะครับแต่ผมตื่นสิบโมงครับผมตื่นสิบโมงผมมาดูอ่านมที่เราแช่จะเป็นไอติมของเรานะครับสีมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นเป็นทุยสีมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้เลยนะครับโอเคงั้นเราก็จะไปแกะกันเลยนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากเราเอาไอติมนมแลคตาซอยของเราออกมาจากตู้เย็นแล้วนะครับเราก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะครับต่อไปเราก็จะไปเอาน้ำร้อนกันมาเลยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือน้ำร้อนของเราที่เราจะเอามาละลายไอติมน้ำแข็งที่มันเกาะตรงที่มันเป็นพลาสติกนี่นะครับเราก็ไปจุ่มแบบนี้เลยนะครับโอเคเพื่อมันจะได้ละลายต่างข้างมันนะครับข้างๆไอ้มันนะครับมันจะได้หลุดออกนะครับโอเคงั้นก็ไปละลายแบบนี้เลยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับหลังจากเราละลายไปเสร็จแล้วนะครับเราก็จะถอดออกได้แบบนี้เลยนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับโอเคข้างในมันก็จะเป็นแบบนมค้างของมันนะครับโอเคนี่ข้างนอกมันก็จะสวยอุ้ยโอ้ยน้ำคว่ำนะครับโอเคข้างในมันก็จะสวยมาแบบนี้เลยนะครับโอเคเป็นแบบลายน้ำแข็งเลยนะครับโอ้โหลายน้ำแข็งแบบโคตรสวยเลยนะครับดูดิโอ้โหแบบโอ้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อืม มันเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยครับท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูอีกรอบนะครับกลิ่นว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงมันจะคงเดิมอะไรประมาณนี้ไหมนะครับโอเค อืมอืม อืม ผมก็ลองกัดดูแล้วครับนี่ผมกัดไปเลยนะครับโอเคกลิ่นมันก็ยังยังออกแบบเนื้อตะซอยอยู่นะครับแต่ว่ามันจะจางลงนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกดตามมาช่องด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ